อีกหนึ่งเรื่องนะคะกระแสชาวอุยกูร์เชเชนสี่คนที่เข้ามาในประเทศไทยและฝ่ายความมั่นคงกำลังจับตาอยู่
ครับ
เรื่องนี้วันนี้ได้รับการยืนยันจากผบตรแล้วล่ะค่ะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะกำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวอยู่นะคะแต่ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าข่าวนี้หลุดออกไปได้ยังไงเพราะว่าทางตำรวจเองก็ติดตามมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นการเดินทางเข้ามาในทางลับนะคะของสี่ชาวอุยกูร์เชเชนนี้ยืนยันว่ายังไม่ทราบเจตนานะคะว่ามาทำการใดแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมาดีค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากล่าวถึงกระแสข่าวนี้ว่าก็มอบหมายให้พลตำรวจโทสุชาติธีรวัฒน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการแห่งชาติตรวจสอบข้อมูลทางลับมาค่ะเบื้องต้นทราบว่าจะมีการเข้ามาตามเส้นทางปกติแต่ไม่ทราบเจตนาของการเดินทางเข้ามาในประเทศตอนนี้ตรวจสอบว่าทั้งหมดยังอยู่ในไทยหรือว่าเดินทางออกไปยังประเทศอื่นแล้วและได้กำชับสั่งการให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายรวมถึงพื้นที่ที่คาดว่าผู้ต้องสงสัยจะเดินทางไปค่ะก็ขอให้ประชาชนมั่นใจเรื่องความปลอดภัยและเชื่อมั่นในศักยภาพของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายความมั่นคงที่ร่วมทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องชาวไทยทุกคนปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับ ครับผบตรเชื่อว่าไม่ได้มาดีนะครับ
ค่ะ